สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน ตอนนี้กำลัง สิไปจอบเบิ่งดินน้องอนนท์พี่น้อง กาตั้งแต่มื้ออันจ้างเขาบุกเบิกแล้วก็บ่ได้ไปใกล้เลยพี่น้องฝนมันตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงพายุเข้า มื้อนี้ฝน ฝนก็ตกอยู่พี่น้องแต่ตกบ่แฮงก็เลยสิไปจอบเบิ่ง ทางก็สิโหดๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ทางเดี๋ยวโหดหลายแล้วเนาะ มากับน้องสาวพี่น้อง ที่คอยขี่ได้ล่ะคอยเด้อ ให้น้องสาวขับรถให้พี่น้อง ทางนี่ถือว่าโหดแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง กาจาก ทางใหญ่มากะประมาณ สองสาม กิโลเลยพี่น้อง เส้นทางกะยามฝนนี่มันกะสิลำบากจังหน่อย แต่พอวิทย์หน้าฝนมันกะทางสบายพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้ว ส่วนทางนี่เพิ่นยังสิแปลงอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นยังสิน่าสิเฮ็ดทางยางพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ใน เป็นหมู่บ้านใหญ่ แต่ก็บ่ฮู้มื้อใดแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเป็นทางยาง ช่วงนี้ก็เที่ยวทางแดงไปก่อน มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องทางก็ ลำบากจักหน่อยเฉพาะหน้าฝน พอตกแล้งก็สบายทาง เขายังสิแปลงอยู่พี่น้อง เพราะว่าทางนี้เขาแปลงทุกปี มาฮอดแล้ว อันนี้ก็ ส่วนอันนี้ก็ ต้องรอให้มันแห้งพี่น้อง วิทย์หน้าฝนพอแล้วมันรอให้มันแห้ง ก็ยังสิจูด ความกว้างของดินนี่ ประมาณเกือบๆสองไร่ ก็บ่กว้างปานใดพี่น้องประมาณเกือบๆสองไร่ สี่สิบ คูณหกสิบ เป็นได้ละ แปดเนาะ <laughs> มากับน้องสาว ตอนนั้นก็พามามาจอบแล้วเนาะ มาจอบกับน้องสาวตอนนั้นหกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ฮะก็บุกเบิกไปแล้วก็ งามอยู่เฮ็ดไว้ให้น้องอนนท์เพื่อน้องอนนท์ใหญ่
วันนี้เป็นที่เป็นมือกล่องให้ไอ้กุ้งพี่น้อง ไอ้กุ้ง
สบายดีพี่น้อง เก็บกวาดพี่น้องเลยเขา บุกเบิกให้แล้วก็แบบมีขี้ยงขี้หยาเก็บ ยิ่งขี้ได้มาในเราพี่น้องเอาจกเอาเสียมมาขุดโอ้มาขุดมา เอาจกเอาเสียมมาขุดหางมงหางไม้ออกเพราะว่าถ้าเราบ่ขุดออกมันสิโป่ง มันก็ยังเป็นหางไม้ที่กระดูกกิเดอยู่พี่น้อง สร้างหลักหัวเพิ่นไว้ อัน โทรไปสร้างหลักหัวเพิ่นเพิ่นว่า ช่วงนี้เป็นหน้าฝนมันก็เลยบ่มีเขาเพิ่นบ่ได้เข้าไปตัดพี่น้องพังเบิ่งมันแดดอีก สองสาม มื้อ ส่วนหลักหัวหาเป็น หลักหัวไม้เด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นหลักหัว เป็นเสา เสาดินนะพี่น้องเสาปูนนะบ่มีเงิน มันแพงโพดไว้ง่ายซะก็เลยสร้างหลักหัว สร้างหลักหัวอันหลักหัวไม้ฮะ ต้นหนึ่งต่อ สิบพันตกเท่าไหร่สี่สิบบาท ต้นหนึ่งต่อสี่สิบบาทพี่น้อง ใครเป็นเสาปูนฮะบ่กุ้งก็บ่ฮู้ราคาที่แน่นอนแต่ได้ยินข่าวว่าต้นละห้าสิบ ต้นห้าสิบพันกับต้นละสองร้อยประมาณสองร้อยบาท แต่พอทีนี้เป็นเสาไม้มันก็สิถูกแน่ พอหลักหัวไม้นี่ฮะ ต้นหนึ่งต่อสี่สิบบาทพี่น้อง มันก็ได้หลายอันเติมมันก็ประหยัดงบไป ก็ได้คิดไว้อ้อมหัวอ้อมหยังก็ปลูกต้นไม้ต้นตอกไว้ให้น้องอนนท์ เพื่ออนนท์ใหญ่นั่นแหละเนาะ ให้น้องสาวแล้วมาอยู่นานนท์บ่หลายมากบ่ คิดไว้ให้อนนท์เพื่อเพิ่นใหญ่เนาะมีครอบมีครัวเพิ่นจะปลูกจะสร้างพี่น้อง ส่วนพ่อแม่นี่คือสิบ่ได้เฮ็ดแล้วแหละ
ลักหัวนี่ประมาณจักลักไหมกุ้งจึงพอ
ประมาณร้อยและร้อยปลายพอแล้ว ประมาณร้อยปลาย สานับบางงานกับบ่ได้เอาบ่เอาที่บ่ห่างหลายพี่น้อง กับพอดีพองามไล่เบิ่งครับประมาณร้อยปลาย แต่สิสร้างเพิ่นก่อนจักร้อยลักนี่นะ เบิ่งตามงบนี่แหละพี่น้อง <laughs> ประมาณร้อยลักเอามาก่อน กับบ่พอเท่าใดก็จึงสิเพิ่มเติมครับเอง ว่าช่วงนี้มันก็หน้าฝนมันก็ยากพี่น้อง หายากถ้าเป็นเสาปูนมันง่ายมันง่ายสร้างได้เลย แต่มันนี่มันแพงไปหน่อยเอาเป็นเสาไม้เพราะว่า เขาเฮ็ดไว้เสาไม้มันก็กุ้มหลายปีเติบแล้วที่ใส่น้ำมาจับไว้ บัดนี้พอน้องอนนท์เพิ่นใหญ่เนาะเพิ่น อยากเฮ็ดอยากสร้างให้กันให้เพิ่นอันนั้นต่อพี่น้องเพิ่นสานต่อ หรือว่า บางเทื่อสาวมิงอยากมากอะ <laughs> มาอยู่มันก็กว้างมันก็งามอยู่ดินก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง มันเป็นดินสวนนะพี่น้องเป็นดิน ดินดินป่าดินดงนะพี่น้องเป็นดินสวนแบบเฮือนสวนนะสิมัน มันสังเกตดูต้นไม้ต้นตอกพี่น้องอ้อมข้างเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คักนั่นแหละเนาะ
อืม
น้องสาวเพิ่นก็ซอยเก็บ <laughs> ระวังแต่ละเด้อขี้ตมดีดเด้อคันมันแดดนี่มาเก็บนี่แล้วแหละพี่น้องแต่ว่ามันฝนตกอันนี้บ่ได้ค่อยมาเออเก็บทิ่มนั่นแหละบ่ละจูดเอาส่วนต้นไม้พี่น้องมีสามต้นเด้อพี่น้องดิน <laughs> ว่านอกนั้นเป็นต้นไม้น้อยก็เลยบุกเบิกหมดยังต้นกระบกพี่น้องต้นบกเอาไว้เป็นห่มบนนางลิ่นนี่นะพี่น้องแล้วก็ต้นต้นไม้จิกส่วนทางด้านน่าจะเป็นต้นดูพี่น้องต้นดูมันก็มีต้นดูต้นหนึ่งพี่น้องมีต้นดูต้นหนึ่งก็ใหญ่เติบเลยพี่น้องหลายปีหลายปีเติบเลยต้นนี้ตั้งแต่บ่กุ้งยังน้อยพอมาเบิ่งนี่แหละพี่น้องฮอดนี่แหละเขตดินทางด้านหน้าก็ติดทางติดทางแดงพอดีเฮือนอ้อมอ้อมข้างอ้อมอ้อมหลังเลยพี่น้องทางหน้าก็มีเฮือนเพิ่นกำลังสร้างเฮือนแล้วก็ทางข้างเบื้องนี้ก็มีเฮือนก็เป็นบ้านเปิดใหม่พี่น้องบ้านเฮือนเฮือนซานก็บ่ค่อยหลายปานใดแล้วก็ทางด้านหลังกับมีเฮือน <laughs> พอดีดินบ่อนนี่อยู่ทางกลางเลยพี่น้องเหมาะสมอยู่พี่น้องทางด้านนี้ก็กำลังเฮ็ดเฮือนทางนี้ <laughs> นะมาลิ้นให้เพิ่นก่อนหยาเฮ็ดเพียงเลยนะเอาไปเดี๋ยวยาวแม่นบ่ <laughs> เฮ็ดไปซ่านะอายาไปใช่จ้ะเออตัวมาอยู่เผาได้แทนเผาเต่าบ่มาลินโอ้กว้างคักเนาะมีระเบิดเด้อในโพนนั่นน่ะเด้อตัวเห็นแล้วระเบิด
เห็นแล้วมองยังไงบอก
เออย่านนั่นนะเธอบ่ได้จะสิบอกเก็บกู้ระเบิดมาเอาเนาะย่านนะ <laughs> แต่ก็จะไปทิ่มแล้วแต่เห็นมันนะคิดย่านแล้วจับขึ้นโพนไว้
เป็นมาก็ได้บอมบี้ก็ได้
มักอันนั้นเด้มัก
แตก
แตกมักสลักมือหั่นเด้ไผนอนอยู่เฮือนนี่
อันนี้เนาะ
เอออัญญากับเมียบ่สุกแล้วเข้าสิโต
อ่ะเกี่ยวอะไร
โอ้
เอาเจ้าได้จ้ะ
โอ้ยัง <laughs> ยังเขียวอยู่หาโตสุกก็มีแต่ฝนตกบ่ได้เกี่ยวเลย คักเนาะ อันนี้บอดเพิ่นจูดถ่านพี่น้อง <laughs> นี่แหละเบากุ้งกับคันมาอยู่กับตอนหน้าก็แบบนี้แหละพี่น้องอาชีพจูดถ่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วบ่ <laughs> เป็นจะได้ล่ะเป็นจะได้ พอดุดแล้ว มาจอบเบิ่งตอนหกกันแล้วนะครับมาเนาะ มาจอบเบิ่งตอนหกขนาด อ่ะได้บอกลาพ่อแม่พี่น้องให้อ้ายเป็นบ่ เอาเด้อ เอาบอกลาให้แน่
บ่เป็น
<laughs> เขิน เอาบอกลาให้อ้ายด้วย ลาไปก่อนเด้ออาชีบอกอาชีบอก เอาเลยแม่ฝากช่อง
ฝากช่องไอ้กุ้งบ่าวลาวนี่เด้อพี่น้อง
<laughs> เป็นยังเขินกล้องเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องนนท์เด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง